เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา คณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ หรือ BUSEM ร่วมกับ Babson College ประเทศสหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก ด้านการศึกษาและพัฒนาการเป็นผู้ประกอบการ จัดสัมมนา Follow Your Dreams Thai Entrepreneur Go Global โดยมีเป้าหมายให้ผู้ที่มาร่วมงาน ได้เข้าใจและเห็นภาพ ถึงกระบวนการในการผลักดันให้ธุรกิจของตัวเอง สามารถไปแข่งขันได้ในตลาดโลก ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากตัวแทนผู้บริหารของภาคธุรกิจเอกชนหลายองค์กร ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ ในการไปลงทุนทำธุรกิจในต่างแดน อาทิ เซ็นทรัลกรุ๊ป ไทยเบฟ ภัตตาคาร MK ฮาน และเชลดอน นอกจากนี้ภายในงานยังมีการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่รุ่นที่ 2 สำหรับหลักสูตรการจัดการมหาบัณฑิต สาขาความเป็นผู้ประกอบการ หรือ MME ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ออกแบบร่วมกันระหว่าง มหาวิทยาลัยกรุงเทพและ Babson College โดยเน้นถึงการผสมผสานระหว่างการเรียนทฤษฎีกับการปฏิบัติจริง ซึ่งหลักสูตรจะแบ่งย่อยเป็น 4 โมดูล ใช้เวลาเรียนรู้เพียง 1 ปี และเน้นการสร้างผู้ประกอบการที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริง แตกต่างจากหลักสูตร MBA ทั่วไป โดยหวังผลให้สามารถเริ่มธุรกิจของตนเอง หรือต่อยอดธุรกิจของครอบครัวได้ อีกทั้งผู้สำเร็จการศึกษายังจะได้รับ Babson Global Certificate in Entrepreneurship จาก Babson College ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสมัครหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วที่ 02 350 3500 ต่อ 1795 หรือ busem.bu.ac.th